สิบสองแปดสิบแปด
แปดสิบสองแปดสิบสามนะคะ
วัดแตกหนึ่งเรียบร้อยอ้าวมาจากไหนอันนี้ แปดสิบสองแปดสิบแปด แปดสิบ นี่มัน ทำได้ทำไปเลย เอาฝรั่งเห็นสิ เนี่ยสองบวกสองได้เท่าไหร่อ่ะ แปด
ทีนี้นะคะเรามาดูใน บทเรียนที่ สี่จุดสอง ในเรื่องของการบวกนะคะ ขยายแนวคิดของผลบวกสองเท่านั่นเองนะคะเรามาดูที่อุ่นเครื่องเขาบอกว่าให้สังเกตภาพผักที่วางขายในตลาดผักกาดสองหัวราคารวมกันเป็นเท่าใดอ่ะเรามาดูก่อนรูปภาพด้านขวามือนักเรียนดูในหนังสือของตนเองนะคะคุณครูอาจจะสแกนขึ้นมาไม่ชัดเจนเท่าไหร่
แปดศูนย์ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะดูนะคะนี่ที่รูปภาพด้านขวามีผักอะไรบ้างคะ
มีผัก <coughs> มีผักกาดกับมะเขือม่วง
อ่าผักกาดกับผักมะเขือม่วงมะเขือม่วงราคาเท่าไหร่คะ
มะเขือม่วง ยี่สิบสามบาทค่ะ
อ่าแล้วผักกาดนะคะ
ยี่สิบ บาทค่ะ
อ่ายี่สิบบาทนะคะ โอเคอ่าณัฐธิดาณัฐธิดาลูกไม่ต้องเอาไม้ไว้ใกล้ปากนะคะคุณครูได้ยินอยู่พูดธรรมดาก็ได้เพราะว่าถ้าหนูเอาไม้ไว้ใกล้ปากแล้วทีนี้มันจะเป็นเสียงแตกๆอะค่ะมันมันมันแสบหูนะคะณัฐธิดาพูดธรรมดาก็ได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะคะเขาถามว่าถ้าเอาผักกาดสองหัวมารวมกันจะเป็นราคาเท่าใดถ้าซื้อผักกาดสองหัวค่ะนักเรียนเราจะ ซื้อที่ราคาเท่าใดคะ
เป็นสี่สิบบาท สี่สิบค่ะ
โอ้เก่งมากเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อเขาบอกว่า มาดูพี่เสือนะคะพี่เสือเขาบอกว่ายี่สิบมีราคาเท่ากับสองสิบนะคะสองเท่าของสองคือสี่ดังนั้นสองเท่าของสองสิบเป็นสี่สิบผลรวมจึงเป็นสี่สิบบาทนั่นเองต่อมา
กับ สี่
นักเรียนจะหาราคารวมของมะเขือม่วงสองผลได้อย่างไรเอามาดูตรงนี้
ยี่สิบสามบวกยี่สิบก็คือ
อ่า มะเขือม่วงเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามบาท
อ่ายี่สิบสามบาทก็เลยกลายเป็นยี่สิบสามบวกด้วยยี่สิบสามนั่นเองอ่าทีนี้เรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะยี่สิบสามบวกยี่สิบสามเนี่ยมันเท่าไรเขาก็เลยทำวิธีทำมาให้ดูก็คือว่าให้เราเอาหลักสิบ หลักสิบของเขาคือเลขสองสองตัวเนี้ยมาบวกกันก่อน
ยัง
เอาหลักสิบสองตัวมาบวกกันก่อนกลายเป็นยี่สิบบวกด้วยยี่สิบใช่ไหมคะ อ่ายี่สิบบวกด้วยยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่คะ
ค่ะ สี่สิบค่ะ
อ่าสี่สิบทีนี้สามบวกสามเอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกันสามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะ
หก ค่ะ
อ่ะหกแล้วเอาสี่สิบบวกด้วยหกคำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบหกค่ะ
โอ้เก่งมากเลยสี่สิบหกนะคะ อ่ะมันเท่ากับสี่สิบหกทีนี้มาดูพี่ช้าง พี่ช้างเขาบอกว่า ช้างหา ช้างหาสองเท่าของค่าในหลักสิบก่อน สองเท่าของยี่สิบก็คือสี่สิบจากนั้นช้างจะหาสองเท่าของค่าในหลักหน่วยสองเท่าของสามเป็นหกดังนั้นสี่สิบบวกหกเป็นสี่สิบหกนั่นเองนะคะ
หน้าที่เรา
อะไรนะคะ
หน้าที่
หน้าที่แปดสิบสอง แปดสิบสามค่ะ ต่อมาทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจในส่วนของการบวกแล้วนะคะการบวกสองเท่าเขาเอาหลัก
เข้าใจแล้ว
มาบวกกันก่อนแล้วเราค่อยเอาหลักหน่วยมาบวกกันจากนั้นเราค่อยเอาทั้งสองจำนวนมาบวกกันนั่นเองมาดูที่ฝึกทักษะข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ
ใช่ทำก่อนแล้ว ใช่
ฝึกทักษะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า เติมผลรวมลงในช่องว่างอ่ะข้อที่หนึ่งถ้าสองบวกสองเท่ากับช่องว่างแล้วยี่สิบบวกด้วยยี่สิบเท่ากับช่องว่างอ่ะนักเรียนคิดว่าสองบวกสองเราจะต้องตอบเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
สี่
ค่ะ
เก่งมากต่อมาค่ะยี่สิบบวกยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
สี่สิบค่
ค่
โอ้
ะ
ะ
เก่งมากแสดงว่าข้อนี้ตอบรวมกันเท่าไหร่เอ่ย
สิบห้าสิบห้า
สี่สิบสี่นั่นเอง
สี่สิบค่ะ
อ่ะต่อมาข้อสองข้อสามข้อสี่คุณครูจะให้ทำเองค่ะลงมือทำเลย
ทำไม
แล้ว ค่ะ
อ๋อมีบางคนทำเสร็จแล้วไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนอ่ะแต่ถ้าใครทำที่หน้าแปดสิบสองเสร็จแล้วสามารถทำหน้าแปดสิบสามได้ทำเลยนะคะถ้าใครสามารถทำหน้าแปดสิบสามได้ทำเลยนะคะ
ทำเสร็จแล้วมัน ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ โอเคเพิ่งเก็บทำตอนนี้แปดสิบสามทำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากเลยแล้วเล่มสีขาวเหรอคะเล่มสีขาวหน้าไหนมีใครบอกคุณครูได้ไหมเอ่ยใช่หน้าที่สามสิบแปดไหมหรือว่าหน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้าที่สามสิบแปดค่ะ
อ่าหน้าที่สามสิบแปดถ้าใครทำในหนังสือเสร็จแล้วไปทำในแบบฝึกหัดเล่มสีขาวหน้าที่สามสิบแปดต่อได้เลยนะคะ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้พี่ชาภาเก่งมากเลยลูกพี่ชาภาเสร็จแล้วพี่ชาภาส่งมาให้คุณครูหน่อยเลยเดี๋ยวคุณครูตรวจให้ลูก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวว่างๆแล้วก็ทำเวลาครูสอนเขาก็ว่าเสร็จแล้วหนูว่างๆหนูก็เลยไปทำ
ค่ะ
ก็สองนาทีแล้วน้องก็ไปทำไม่เรียน
ให้ทำไปก่อน ถ้าทำอย่างนี้ก็ดีใช่ไหมล่ะ ถ้าครูสอนแล้ว ทำ
ที่อะไรที่สอง
ค่ะ
หนูเสร็จ
ว่าเขียนสองไหม สอง
ครูบอกว่าให้ส่งเลย
มันต้องแต่ว่าเข้าใจบอกดีนะ หนูว่า
ถ้าใครเสร็จแล้วสามารถส่งมาให้คุณครูตรวจได้
คนค่ะหนูเข้าใจข้อสามค่ะ
ทำหมดเลย
เลยนะคะหน้านี้ถ้าใครยังไม่เสร็จทำเลยนะคะถ้าใครทำหน้าที่แปดสิบสองเสร็จแล้วทำหน้าที่แปดสิบสามต่อได้เลยนะคะ
ทำ หรือ
บอกไหม
ก็คิดไปสิ
เอาเพิ่มมาอีก
ไปก็ รอครูเลยทำไมไม่อ่านคิดไป
ไป ดูแต่นะ ครูจะสอนอยู่มีครูสอนอยู่แล้วก็ฟังครูสิ
ครูครับ
คะ
หน้าที่ สามข้อสามทำยังไงครับ กับข้อหนึ่ง
ข้อไหนนะคะ
หน้าที่แปดสิบสองข้อสามกับข้อหนึ่งทำยังไงครับ
หน้าที่แปดสิบสามข้อสามใหญ่คือข้อหนึ่งย่อยใช่ไหมคะ
ครับกับข้อสามครับ
กำลังปัญญา
ก็เอามาบวกกันเฉยๆนะคะเอามาบวกกันเฉยๆ เดี๋ยวคุณครู share screen ให้แป๊บหนึ่งนะคะ หน้านี้ใช่ไหมคะเก้า
แชร์หน้า สิบสามให้หน่อยครับ
ข้อไหนนะลูกนะ
ใช่ครับ
แชร์หน้าแปดสิบสามครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อข้อข้อหนึ่งตรงนี้หรือข้อหนึ่งตรงนี้คะ
ข้อหนึ่ง ข้อสองครับ
ข้อหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เป็นข้อสอง
อ๋อแต่เป็นข้อสองตรงนี้เนาะโอเค อ่ะมาดูกันเขาบอกว่า สามสิบเอ็ดบวกด้วยสามสิบเอ็ดเราจะต้องเอา หลักสิบมาบวกกันก่อนหลักสิบของเขาคือเลขอะไรคะ
สามครับ
อ่าเลขสามสามอยู่ในหลักสิบนี้ค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
เท่ากับสามสิบครับ
อ่าสามสิบอ่ะเราก็ใส่สามสิบลงไปสองเท่าของสามสิบเป็นเท่าใดมีใครรู้บ้างเอ่ย
สิบ
อ่าหกสิบเก่งมากสองเท่าของสามสิบก็คือเราเอาสามสิบกับสามสิบมาบวกกันนั่นเอง
ครูขาหนูถึงข้อกำลังปัญญาแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูขออธิบายข้อนี้ให้เพื่อนฟังก่อนนะต่อมาต่อมาทีนี้เราบวกหลักสิบเรียบร้อยแล้วเรามาบวกที่หลักหน่วยหลักหน่วยของเขาคือเลขอะไรคะ หลักหน่วยของเขาคือเลขอะไรคะ
สี่ครับ
หลักหน่วยของเขาคือเลขอะไรคะ
หกค่ะ
แต่
อ่ะทำไมเป็นเลขหกคะนักเรียนเนี่ยคุณครูดูข้อสองอยู่
สามค่ะสามค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
หนึ่งครับหนึ่งครับ
สองเท่าของ
อ่าหลักหน่วยของสามสิบเอ็ดก็คือหนึ่ง
สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
ทีนี้สองเท่าของหนึ่งคือเท่าใดคะ
สองค่ะ
อ่าสองเก่งมากค่ะ
สองค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาคำตอบที่เราหาได้เมื่อกี้มาบวกกันก็คือเอาหกสิบ
บวกสองค่ะ
กับ สอง
หกสิบบวกสองค่ะ
มาบวกกันคำตอบเป็น หกสิบสอง
หกสิบ
หกสิบ
นั่นเอง
สอง
สองค่ะ
เก่งมาก อ่ะทีนี้มาดูประลองปัญญาประลองปัญญาเขาบอกว่าเลือกประโยคสัญลักษณ์จากข้อสามมาหนึ่งข้อมาหนึ่งประโยคสัญลักษณ์เขียนเรื่องราวการหาผลบวกสองเท่าให้สัมพันธ์กันกับประโยคสัญลักษณ์คือเขาให้นักเรียนแต่งคล้ายๆโจทย์ปัญหาค่ะนักเรียน แล้วแต่โจทย์ปัญหานี้ไม่ใช่ว่าจะต้องเขียนว่ามีกี่คนมีเท่าไหร่ให้เราหาคำตอบไปได้เลยนะคะอย่างเช่นคุณครู
ครูขาใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบไหนคะอ่านให้คุณครูฟังหน่อย
สองเท่าของสี่เป็น สองเท่าของสองเป็นสี่ แปดสิบบวกสี่เป็นแปดสิบสี่ค่ะ
อ่าไม่ถูกค่ะ เราต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ยกตัวอย่างนักเรียนดูคุณครูนะคะ แต่คุณครูไม่ให้เขียนตามคุณครูนะ คุณครูจะบอกว่าอ่า โรงเรียนนะคะ
เรื่องการการงานไง
นี่คือ นี่คือ นี่คือการหาของคุณครูนะคะ ก็คือ บอก บอกเรื่องราวนะคะ ก็คือเราเลือกเอามาหนึ่งประโยคสัญลักษณ์ในนี้ เอาตัวไหนก็ได้คุณครูเลือกเอา สี่สิบสี่บวกสี่สิบสี่ คุณครูบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนหญิง สี่สิบสี่ คน และมีนักเรียนชาย สี่สิบสี่ คน นักเรียนโรงเรียนนี้มีทั้งหมดแปดสิบแปด คน อ่ะ ถูกต้องไหมคะ ถูก แต่ทีนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนเหมือนคุณครู เขียนแบบอื่น แล้วก็เลือก เลือกเฉพาะตัวเลขที่อยู่ในข้อสามนี้เท่านั้นนะคะ
โรงเรียน
ไม่ให้เขียนตามคุณครูอาจจะเขียนแบบอื่นก็ได้ อาจจะบอกว่าสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งมีนักกีฬากำทีมอ่า นักกีฬาทีมสีขาวกำอ่ามีคนเล่นอยู่สิบสองคน อ่าสิบสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคือเอาจำนวน เอาประโยคสัญลักษณ์ที่อยู่ในข้อสามนะคะ มาคล้ายๆกับแต่งประโยคหรือแต่งเรื่องราวนะคะ ให้สัมพันธ์กันกับจำนวน ที่อยู่ด้านบนเลือกมาหนึ่งประโยคสัญลักษณ์นะคะ คุณครูเลือกเอา สี่สิบสี่ บวกด้วย สี่สิบสี่ ตรงนี้นะ
สี่บวกสี่
อ่านักเรียนอาจจะเอา สี่สิบสอง บวก สี่สิบสอง ก็ได้
คุณครูคะหนูเสร็จ
อ่าเสร็จแล้วส่งมาเลยลูก
สี่
เดี๋ยวคุณครูเปิดดูให้
บวกอีก หนึ่งสองสามสี่
ลอลิง